สวัสดีครับ สวัสดีผู้ท่องโลก YouTube นะครับ โลกโซเชียลแห่งนี้นะครับ สืบค้นข้อมูลต่างๆนะครับ ก่อนอื่นฝากกด Subscribe ให้กับช่องของเราก่อนด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่างๆต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับเทอร์โมสตัทนะครับเทอร์โมสตัท เป็นเทอร์โมที่ใช้กับตู้แช่ตู้เย็นหรือตู้ฮีเตอร์ต่างๆควบคุมอุณหภูมิ นะครับผมยี่ห้อนี้ก็เป็นราคาที่ เหมาะสมสำหรับการใช้งานพอสมควรและก็มีวิธีการใช้งานที่ บางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับหรือบางท่านก็ อาจจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับก็ ดูไว้หรือว่ามีอะไรที่มันผมอาจจะสื่อสารผิดไปอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการใช้งานเทอร์โมสตัทรุ่นนี้เลยก็แล้วกันครับผมตามไปเลยครับ โอเคนะครับก็มาถึงพระเอกของเรานะครับผมใช้กับตู้แช่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็มีช่องฟรีซข้างล่างนะครับ ไอตัวเดิมมัน หม้อแปลงมันเสียนะครับก็เลยเอาตัวนี้มาใช้ขออนุญาตสักครู่นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าผมดัดแปลงเอาไอ้กรอบตัวเดิมนะครับเข้ามาใส่ ก็อันนี้ก็ทำเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟแล้วก็ ควบคุม เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟอย่างเดียวนะครับตัวนี้ให้ไฟเป็นอิสระกลางวันก็เปิดปิด กลางวันจะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ควบคุมไอ ตัว คอมเพรสเซอร์ตัว ระบบของ พัดลมนะครับแล้วก็ตัวเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับ วิธีการ เซตนะครับจะมีอยู่4โปรแกรมด้วยกันโดยการกดแช่นะครับกดแช่ไปที่ตัว S นะฮะ กดแช่ไปที่ตัว S นะครับ กลับมาก่อนมันจะมีอยู่4โปรแกรมด้วยกันนะครับ สมมติว่านี่นะครับมันอยู่หน้าปกตินะครับ ก็ กดแช่เข้าไปนะครับ กดแช่เข้าไป F1 คืออะไรนะครับ F1 คือการตั้งค่าอุณหภูมิ ตั้งค่าอุณหภูมินะครับแล้ววิธีตั้งยังไงก็คือ กดแช่เข้าไปปุ๊บ F1 ก็ ปล่อย1ครั้งแล้วก็กดแช่นะครับกดแช่ค้างไว้นะครับแล้วเราก็จะกด เนี่ยครับขึ้นลงนะครับตามที่อุณหภูมิที่เทอร์โม เซนเซอร์จับตรวจจับในตัวเครื่องนะครับนะ นี่นะครับก็เราจะเอาลบแค่ลบเท่าไหนก็ได้ครับแต่ผมขอตั้งที่ตัวนี้ไว้ที่ อุณหภูมิ-1 องศาละกันนะครับ มา พอเสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้ F2 นะครับ F2 ก็กดเลื่อนขึ้นไปครับนี่ F2 มันกลับมาอีกแล้ว ต้องทำโดยความรวดเร็วหน่อยนะครับ F2 คืออะไรกดแช่ไว้นะครับ F2 เขาก็คือพูดง่ายๆว่าคือ ความหน่วงนะครับดีเลย์หรือระยะห่างของอุณหภูมินะครับ สมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ 0.1 องศา 0 องศาหรือ-1 องศาอย่างเงี้ยนะครับเราจะเอากี่องศานะครับที่จะให้มันระยะห่างในการ เริ่มจับเวลามันจะเชื่อมโยงกับ ตัวที่โปรแกรมที่3นะครับสมมุติว่านี่ผมจะตั้งไว้ ที่ ระยะห่างก็คือ5 องศานะครับผม เดี๋ยวอธิบายกันก่อนนิดนึงนะครับคือว่าสมมุติว่าผมตั้งไว้ที่-1ใช่ไหมครับ-1ในโปรแกรมของ F1 นะครับ พอ F2 เนี่ยผมตั้งไว้ที่5 องศาก็คือว่ามันจะนับจาก-1 องศา มาเป็น0แล้วก็มาเป็น1นับได้5 องศาลดได้5 องศามันถึงจะเริ่มทำการ จับเวลาตรงไหนก็คือโปรแกรมที่3ครับโปรแกรมที่3เราก็กดแช่ไว้ผมตั้งเวลาไว้ที่10 นาทีมันจะเริ่มทำการจับเวลาก็คือไฟมันจะกระพริบนะครับ มันจะเริ่มทำการจับเวลา ถ้าโปรแกรม1ก็คือตั้งอุณหภูมิโปรแกรม2ก็คือตั้งค่าความหน่วงของ อุณหภูมิว่า ตั้งไว้เท่าไหร่มันจะเริ่มทำการจับเวลามาเชื่อมโยงกับโปรแกรมที่3และโปรแกรมที่3จับเวลา10 นาทีเนี่ยมันก็จะ เริ่มจาก อุณหภูมิในตัวเครื่องลด ลงไป5 องศาตามที่ตั้งไว้ในโปรแกรมที่2นะครับมันก็จะเริ่มทำการจับเวลาในโปรแกรมที่3ก็คือ10 นาทีจับเวลาได้10 นาทีคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานนะครับ F4 คืออะไร F4 ก็คือ การเปรียบเทียบนะครับการเปรียบเทียบอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่า มันคือการ เทียบ ระหว่าง ค่าความคลาดเคลื่อนของ อุณหภูมิในตู้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าจากที่ดูแล้วมัน สมมุติว่าเราตั้งไว้ลบอย่างเงี้ยมันก็จะลด ค่าอุณหภูมิมันจะลดเทียบอันนี้คือ พูดง่ายๆอธิบายง่ายๆแบบว่าให้ทุกท่าน ได้เข้าใจกันว่าโปรแกรมที่4ก็ตั้งไว้ที่0 องศาเหมือนผมก็ได้นะฮะ เนี่ยโปรแกรมที่4นะครับก็ให้มันเป็นค่า standard ไว้เลยก็ได้นะครับแต่การเชื่อมโยงมันจะอยู่ที่โปรแกรมที่3โปรแกรมที่1 2 3เท่านั้นนะครับ ตั้งยังไงก็นี่นะครับทำด้วยความรวดเร็วก็กดแช่ไว้เป็นโปร F1 อย่างเงี้ย F1 ก็ตั้งนี่ครับก็ตั้งปุ๊บแล้วก็กดเลื่อนขึ้นไปปุ๊บมันก็จะวิ่งไป F2 ก็กดแช่ปุ๊บ ไป F3 ก็กดเลื่อนขึ้นปุ๊บ ก็กดแช่ไว้แล้วก็ ตั้งนี่นะ F4 ก็ โอเคก็ตั้งก็ปล่อยมันไปนะครับ สำหรับท่านใด ที่ เชื่อมเทอร์โมสตัทรุ่นนี้เข้ากับ คอมเพรสเซอร์ตู้แช่แล้วนะเชื่อมเข้าไปโดยการที่บอกว่า มันไม่ทำงานนะครับมันไม่ใช่นะครับก็คือคุณต้องเซตค่ามันก่อนว่า จะตั้งเวลาเท่าไหร่ ให้มันติดนะครับไม่ใช่ว่าเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บเปิดปุ๊บมันจะติดมันไม่ใช่นะครับก็คือว่ามันต้องไป run โปรแกรมนี้ก่อนนะครับมันต้องไป run อยู่ที่ F3 ก่อน เนี่ยครับ10 นาทีเราตั้งไว้หรือว่าเราจะตั้งลงมา 2-3 นาทีอะไรก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วมันจะเริ่มทำงาน นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งไว้ที่10 นาที นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจับเวลาได้เท่าไหร่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลอง เซตไปที่ ค่าเวลา ให้มันอยู่ที่1 นาทีแล้วกันนะครับ ให้มันเริ่มจับเวลานะครับ เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ โอเคครับคือความหน่วงของคอมเพรสเซอร์ระยะอุณหภูมิมันได้แล้วนะฮะตอนนี้ เทอร์โมสตัทรุ่นนี้ก็ผมก็สั่งจาก Lazada นะฮะ ก็มีราคาถูกราคาแพงของแพงของไม่แพงนะครับก็ซื้อเอาดีๆเลยแล้วกันก็ประมาณ 700-800 นะครับ เดี๋ยวรอนะครับสักครู่นะครับ ก็ยังไม่ถึง1 นาทีนะครับก็รอได้หรือไม่ก็ใครที่ อยากดูรวดเร็วก็ forward ได้นะครับ FF ได้ไปข้างหน้าได้แล้วก็รอดู รอฟังเสียง คอมเพรสเซอร์ทำงาน นะครับ ตัวใหญ่พี่ใหญ่อาจจะเสียงดังสักนิดหนึ่งแต่เราก็ ล้างระบบทำทุกอย่างทำคลีนอะไรประมาณนี้นะครับเรียบร้อย นะครับ ไอตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ คือหม้อแปลงนะครับมันเสียนะครับผมก็เลยได้ ซื้อตัวนี้มาทดแทนนะครับ จริงๆแล้วขี้เกียจไปหาร้านของเก่าก็น่าจะมีอยู่นะครับตามตู้พวกตามตู้โค้กตาม พวกนี้แหละฮะตามตู้โค้กตามตู้เป๊ปซี่อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่นะครับ เดี๋ยวรอ1 นาทีนะครับ จะทำงาน รอสักครู่แล้วกันนะครับ มันครบ1 นาทีเนี่ยผมพูดมา <laughs> ก็อาจจะรอนานหน่อยนะครับ ในช่วงนี้ก็ช่วงขณะที่รอก็ เมื่อท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอต่างๆนะครับในช่องของ ผมแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ข้างบ้านก็นอนแล้วนะครับตัวเองยืนพูดอยู่ก็เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีเสียงตู้เย็นเยอะแยะเลยแถวนี้ นะฮะ โทรติดต่อสอบถาม 0611946653 ครับอุปกรณ์เครื่องเย็นตู้เย็นนะครับอ๋อลืมเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ ตู้รุ่นนี้นะครับตู้รุ่นนี้มันจะไม่มีนะครับแบบเปิดประตูแล้วพัดลมจะหยุดหมุนนะครับ คือผมทำ เซ็นเซอร์ใส่นะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิ ไม่ใช่เซ็นเซอร์ครับสวิตช์นี่นะครับดีๆนี่แหละทำสวิตช์ใส่ตรงนี้นะครับเวลาเปิดประตูปุ๊บ สวิตช์มันออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะปิดนะครับปิดพัดลมตัวในเครื่องนะครับ พอปิดเข้าไปปุ๊บพัดลมมันก็จะทำงานเพื่อไม่ให้อุณหภูมิ ที่อยู่ ข้างในตัวเครื่องนะครับมันโดนพัดลมเป่าออกมานะครับ อ้าวมันเลย1 นาทีแล้วนี่ไม่ทำงานมันจับเวลาตรงไหน อ้าวหรือเปล่าหรือมันจับโปรแกรมเดิมหรือเปล่า หรือว่าเราต้อง ลองดู ลองปิดแล้วเปิดใหม่ เริ่มจับเวลากันทันที3 4 5 6ครับก็อันนี้ผมตัด ผมปิดเครื่องไปนะครับก็หยุดวิดีโอไว้สักครู่นึงครับ มันก็1 นาทีพอดีนะครับสงสัยมันจะจำโปรแกรม10 นาทีก่อนหน้าไว้นะครับ นี่เครื่องทำงานแล้วนะครับ ลมทำงานแล้วนะครับ ก็ใช้งานง่ายครับไม่ยากครับรุ่นนี้ อุณหภูมิก็ลดตามปกตินะครับแต่ผมขออนุญาตตั้ง เซตระยะความหน่วงของคอมเพรสเซอร์ ระยะเวลาใหม่นะครับเพราะว่าผมจะปิดนี้แล้วนะครับ ตั้งไว้ ที่ 10 นาทีเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ10 นาทีตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวรอ โอ้โหกว่าจะรอ ทำอุณหภูมิได้ก็คงไม่น่าจะนานนะครับแค่1-1 องศาหรือเปล่านะครับ อาจจะ จับต้นชนปลายยังไม่ถูกนะครับในการ รีวิวครั้งนี้เพราะว่าไม่ได้เตรียมเลยนะครับก็ถ่ายกันสดๆนี่แหละครับ ก็ดูกันสดๆดูไปด้วยกันนะครับเทอร์โมสตัทรุ่นนี้ วิธีต่อง่ายนิดเดียวครับในคู่มือ บอกไว้ชัดเจนมากว่าอะไรเข้าตรงไหนอะไรเข้าตรงไหนหรือท่านใด ไม่เข้าใจในการต่อวงจรนะครับก็โทรมาได้นะครับที่ 0611946653 เกี่ยวกับการใช้เทอร์โมสตัทรุ่นนี้นะครับหรือการต่อวงจร ระบบความเย็นตู้แช่อะไรประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆคลิปวิดีโอดีๆมาฝากทุกท่านอีกนะครับกดติดตามเราไว้ นะครับในการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆเครื่อง อะไรหลายๆหลากหลายชนิดนะครับก็ทำลงไปเกี่ยวกับการช่างนะครับสนับสนุนกัน ขอบคุณพี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามาดูนะครับขอบคุณมากครับ